ท่ามกลางความหลากหลายของผู้คนนับพันล้านบนโลกใบนี้ อะไรคือสิ่งที่กำหนดคุณค่าและเกียรติยศที่แท้จริงของมนุษย์ มาร่วมค้นหาคำตอบจากโองการอันล้ำค่าในอัลกุรอานกันครับ อัลเลาะห์ทรงตรัสในอัลกุรอาน บทอัลฮุยุรอต ซูเราะห์ที่ สี่สิบเก้า โองการที่ สิบสาม ว่า โอ้มนุษยชาติทั้งหลาย แท้จริงเราได้สร้างพวกเจ้าจากเพศชายและเพศหญิง และเราได้ให้พวกเจ้าแยกเป็นเผ่าและตระกูล เพื่อจะได้รู้จักกัน แท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่พวกเจ้า ณ ที่อัลเลาะห์นั้น คือผู้ที่มีความยำเกรงยิ่งในหมู่พวกเจ้า แท้จริง อัลเลาะห์นั้นเป็นผู้ทรงรอบรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ฐานะหรือชาติกำเนิด แต่อยู่ที่ความยำเกรงในหัวใจ หากคลิปนี้เตือนใจคุณ ฝากกดติดตาม และแชร์เพื่อส่งต่อสัจธรรมที่งดงามนี้ให้เพื่อนมนุษย์ท่านอื่นด้วยนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ